สวัสดีค่ะทุกคน พี่นีมาถึงโรงแรม มาถึงที่พักนะคะ มาถึงที่ฝรั่งเศสเมืองที่พี่นีมาก็แวะมาตลอดเมื่อวานนี้ ฝนตกนะคะ รถติดอากาศไม่ดี มาถึงที่นี่ก็ลมก็โชกนะคะ โอ้โห สุดยอดหนาวมากนะคะ อันนี้โรงแรมที่พี่นีพักนะคะ ก็จะเป็นบนภูเขานะ ภูเขาแต่ว่า อันนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำนะคะ โรงแรมที่พักก็จะมีซาวน่ามีมามให้เรานะคะ รอบๆก็จะเป็นหมู่บ้านรอบๆนะคะ ที่อยู่บนเขา นี่ก็จะเป็นตัวโรงแรมนะคะ ที่พี่นีมาพักนะคะ ก็จะมีสี่ชั้นสามชั้นนะคะ สี่ชั้นทั้งห้องทานอาหาร บริเวณโรงแรมก็จะใหญ่นะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นภูเขา เมื่อคืนนี้ลมแรงมากเลยค่ะทุกคน คือว่าสุดยอดของความหนาวเลยอะค่ะ หนาวสุดๆนะคะ ลมแรงมากนะคะทุกคน อันนี้พี่นีก็ไปนั่นนะคะ อันนี้พี่นีก็จะเดินทางนะคะ ไปเก็บภาพที่เมืองที่พี่นีจะพาไป ที่นักท่องเที่ยว <laughs> นักท่องเที่ยวเยอะมากนะคะ ที่มาพักนะคะ ที่เราเห็นนะคะ พี่นีจะพาทุกคนไปที่เมือง หลาย ๆ เมืองนะคะ บ้านในหมู่บ้านก็จะสวยงามมาก จะขึ้นชื่อของในที่เขาท่องเที่ยวกันนะคะ จะเป็นขึ้นชื่อ ก็จะไม่ถนัดนะคะในการมันหนาวมากนะคะ อันนี้พี่นีก็จะพาทุกคนไปเที่ยวนะคะ ไปดูหมู่บ้านไปชม อันนี้เพียงมาเซิบๆ <laughs> เพราะว่ามีวีฟีโอ้ย ก็จะเป็นโรงแรมที่เราพักก็จะอยู่บนเขานะ แต่ไม่ใช่ว่าเขาสูงมาก แค่นี้ก็หนาว เมื่อคืนนี้ลมพัดแรงมากค่ะทุกคน ลมพัดแบบเหมือนก็จะปลิวไปกับลมนะ ดีที่เราไม่ได้ออกไปทานอาหารข้างนอก เราทานอยู่ในโรงแรมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณโรงแรมนะคะ ก็จะสวยงามค่ะกว้างขวาง พี่นีก็จะฝากคลิปนี้เอาไว้ให้ทุกคนได้ชมนะคะ แล้วก็รับรองว่าทุกหมู่บ้านที่เราไปจะสวยงามมากนะคะทุกคน จะสวยสวยงามมากนะคะ เพราะว่าถ้าเราไปแล้วมันก็จะไม่มีอินเทอร์เน็ตนะคะ เราก็จะลงคลิปนี้เอาไว้แล้วก็รับรองว่าสวยงามมากนะคะ สถานที่พี่นีจะพาทุกคนไปนะคะ <laughs> ติดตามนะคะ ตามค่ะ